สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงมวยปล้ำอาชีพเนี่ย นอกจากทักษะการปล้ำบนเวทีแล้วนะครับ กิมมิคหรือ character ของนักมวยปล้ำก็คือสิ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน เพราะมันสามารถเป็นตัวชี้วัดได้เลยนะครับ ว่านักมวยปล้ำคนนั้นๆจะประสบความสำเร็จ หรือจะเป็นที่ชื่นชอบในหมู่แฟนๆได้หรือเปล่า ตัวอย่างของบรรดานักมวยปล้ำที่กิมมิคเจ๋งจนแจ้งเกิดได้สำเร็จ ก็อย่างเช่นเอ็ดดี้เกเรโรที่มาในกิมมิคคนกะล่อนปิ้นปล้อน แต่จะเป็นใน way คนหัวหมอที่สร้างเสียงฮานะครับ แฟนๆก็เลยติดอกติดใจกันให้ลืม หรือจะเป็นในรายของเจฟฮาร์ดี้ที่นอกจากหน้าตาจะหล่อเหลาเอาการแล้วนะครับ กิมมิคความเป็น extreme แล้วก็ลีลาการปล้ำแบบเสี่ยงตายนี่แหละครับ ที่ทำให้มีพ่อยกแม่ยกทั่วบ้านทั่วเมือง นักมวยปล้ำบางรายแม้ฝีมือจะดีเลิศ แต่ถ้ากิมมิคไม่ผ่านเนี่ยยังไงก็ยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับ นั่นทำให้ตลอดอาชีพเนี่ยนักมวยปล้ำเหล่านั้นจึงต้องมีการเปลี่ยนกิมมิคแล้วเปลี่ยนกิมมิคอีกนับครั้งไม่ถ้วน เพื่อหาที่ใช่ที่ลงตัวให้ได้นะครับ หรืออีกกรณีคือการประสบความสำเร็จจนอิ่มตัว นักมวยปล้ำเลยต้องเปลี่ยนตัวตนเพื่อความสดใหม่ ซึ่งบางรายไม่ว่าจะเปลี่ยนกิมมิคกี่ครั้งก็ปังมันทุกรอบ คือคนมันจะดังในช่วยไม่ได้จริงๆเนาะ และนี่คือนักมวยปล้ำที่มีกิมมิคนับไม่ถ้วน Bray Wyatt Bray Wyatt คืออดีตแชมป์โลก 3 สมัย ซึ่งจำนวนครั้งที่ครองแชมป์โลกเนี่ยก็ตรงกับจำนวนกิมมิคที่เจ้าตัวมีแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับ ไล่เรียงจากอันแรกไปเลยนะครับคือปี 2010 ซึ่งเป็นช่วงที่เบรเปิดตัวในค่ายหลักเป็นครั้งแรก ในชื่อว่า Husky Harris นักมวยปล้ำดาวรุ่งรูปร่างตุ้ยนุ้ยของแก๊ง Nexus ที่ไม่มีอะไรน่าจดจำเลยสักนิด ก่อนจะถูกส่งกลับไป FCW ในเวลาอันรวดเร็ว ปี 2013 เบรกลับมาใช้ชีวิตในค่ายหลักอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ไม่ได้มาคนเดียว เพราะมีลุคฮาร์เปอร์กับเอริกโรแวนติดสอยห้อยตามมาด้วย ทั้ง 3 คนรวมตัวเป็นแก๊ง Wyatt Family โดยมีเบรเป็นหัวหน้าแก๊ง กิมมิคในตอนนั้นคือการเป็นผู้นำลัทธิประหลาด เพี้ยนเพี้ยนหลอนๆจิตไม่ปกติยังไงชอบกล แถมยังมีพลังเหนือธรรมชาติหน่อยๆด้วยนะครับ วันเวลาผ่านไปจนถึงปี 2018 หลังแยกทางกับแมตต์ฮาร์ดี้ เบรที่กลับมาเป็นศิลปินเดี่ยวอีกครั้งหนึ่ง ก็ปรากฏตัวในกิมมิคใหม่ที่คราวนี้มีถึง 2 ตัวตนเลยทีเดียว ตัวตนแรกคือเบรที่ยิ้มแย้มแป้นแลนมีรายการ Firefly Fun House กับเหล่าตุ๊กตาหุ่นเชิด แม้จะดูอารมณ์ดีไม่มีพิษภัย แต่เบรในร่างนี้ก็ยังมีความจิตอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวตนก็คือ The Fiend ซึ่งเป็น character ที่ไปใน way หลอนแบบสุดทางเลยครับ โดยเบรก็มักจะสลับตัวตนทั้งสองอันไปมานะครับทำเอาคู่ต่อสู้ในหัวจะปวดไปตามๆกัน ก่อนที่ปี 2022 เบรที่กลับมาอยู่ WWE ครั้งหนึ่งเนี่ย หลังโดนสมาคมปล่อยตัวไปในปี 2021 จะมาพร้อมเพื่อนใหม่ Uncle Howdy ที่ก็ยังเป็นบุคคลปริศนาจนถึงวันนี้นะครับ ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง เพราะก่อนที่เราจะได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย เบรก็ได้เสียชีวิตไปก่อนครับ The Undertaker โดยความที่อยู่ในวงการมวยปล้ำมาอย่างยาวนาน การจะยืนระยะด้วยกิมมิคเดียวตลอดเวลาเลยเนี่ย ก็ดูจะเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสเกินไปนะครับ โดยเฉพาะกิมมิคที่มีความลึกลับซับซ้อนมากกว่าปกติ นั่นจึงทำให้นักมวยปล้ำที่มีนามว่ามาร์ค คาลาเวย์ต้องขึ้นปล้ำด้วยหลากหลายกิมมิคตลอดระยะเวลาราว 30 ปีในวงการ ซึ่งแต่ละอันก็ล้วนแต่เด็ดดวงทั้งนั้น เริ่มจากกิมมิคแรกอย่างสัปเหร่อนามว่า The Undertaker นะครับ โดยเปิดตัวในศึก Survivor Series ปี 90 และด้วยกิมมิคที่โคตรจะโดดเด่น ทำทุกอย่างเชื่องช้าเหมือนซอมบี้ผีดิบ ทนเจ็บทนปวดอย่างกับคนไร้ความรู้สึก ผสมกับเมคอัพเสื้อผ้าหน้าผมที่ลงตัว แถมอยู่ในยุคที่โซเชียลมีเดียยังไม่ถือกำเนิดขึ้นมาเลยเนี่ย ก็ทำให้ลูกเล็กเด็กแดงกลัว The Undertaker กันชนิดขี้หดตดหายเลยละครับ หลังจากนั้นในปี 94 The Undertaker ก็ปรับเปลี่ยนคาแรคเตอร์เล็กน้อยนะครับ อย่างการสวมถุงมือสีม่วง รวมถึงมีช่วงที่ใส่หน้ากากเพราะได้รับบาดเจ็บด้วย ก่อนที่ในปี 96 The Undertaker ที่ return มาหลังถูกฝังทั้งเป็นไปในแมตช์ Buried Alive จะกลายเป็นเจ้ากระทรวงแห่งความมืด เปลี่ยนลุคใหม่ครั้งด้วยการแต่งชุดสีดำสนิท และมีการ paint teardrop ที่บริเวณใต้ตาด้วย มีแก๊ง The Ministry of Darkness เป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในแก๊งที่มีอิทธิพลในยุค Attitude อย่างมากเลยครับ วันเวลาผ่านไปจนถึงปี 2000 The Undertaker ที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บก็เปลี่ยนกิมมิคใหม่ครั้งหนึ่งครับ คราวนี้ไม่ใช่การเปลี่ยนกิมมิคเล็กๆน้อยๆแล้วนะ แต่เรียกว่าจากหลังทีนเป็นหน้ามือเลยทีเดียว กิมมิคผีดงผีดิบอะไรนี่ไม่เอาแล้ว คราวนี้ขอเป็นมนุษย์ธรรมดาบ้าง เป็นนักเลงขาใหญ่ผู้มีใจรักการแว้นฮาร์เลย์เดวิสัน พร้อมเพลงเปิดตัวที่ได้ยินเมื่อไหร่ก็โยกได้เมื่อนั้น อย่าง Rollin' ของวง Limp Bizkit The Undertaker อยู่ในกิมมิคสิงห์นักบิดราว 4 ปีด้วยกันนะครับ โดยหลังกลับมาจากการบาดเจ็บในปี 2004 เนี่ย The Undertaker ก็กลับมาสวมกิมมิคสัปเหร่อที่คุ้นเคยตามเดิม และอยู่ในกิมมิคนั้นเรื่อยมาจนถึงวันสุดท้ายที่ขึ้นปล้ำกับ AJ Styles ใน WrestleMania ครั้งที่ 36 เลยครับ แม้ว่าวันนั้นจะผสมร่างสิงห์มอเตอร์ไซค์นิดหน่อยก็ตาม Kane ก่อนจะมาดังไม่รู้เรื่องกับกิมมิค Kane เนี่ยนะครับ นักมวยปล้ำที่มีนามว่าเกรนจาคอบต้องล้มลุกคลุกคลานสู้ชีวิตมาไม่น้อยเลย โดยกิมมิคแรกแบบที่ได้ออกทีวี คือการรับบทหมอฟันของเจอรี่ ลอเลอร์ภายใต้ชื่อไอแซคเยงเคมที่ถูกจ้างมาเพื่อจัดการเบรดฮาร์ตนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไปจัดการเขาอีท่าไหน แค่การเจอกันครั้งแรกในศึกซัมเมอร์สแลมปี 95 เนี่ยไอแซคเยงเคมก็แพ้เบรดฮาร์ตไปแล้วซะงั้น หลังจากนั้นในช่วงกลางปี 96 หมอฟันรายนี้ก็หายหน้าไปประมาณ 5 เดือนด้วยกัน ก่อนจะกลับมาใหม่ในกิมมิคเก่าของชาวบ้านอย่างดีเซล ซึ่งเป็นดีเซลตัวปลอมนะครับ พอดีเซลตัวจริงในย้ายไป WCW เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็นั่นแหละครับ กิมมิคของฝากนักกอล์ฟมันจะไป work ได้ยังไง สรุปสุดท้ายก็ไปไม่รอดเหมือนเดิม ก่อนที่ฟ้าฝนจะเป็นใจให้เกรนจาคอบได้รีกิมมิคใหม่อีกครั้ง กลายเป็นนักมวยปล้ำที่ใส่ชุดบอดี้สูทสีแดง สวมหน้ากากแดง เปิดตัวมาพร้อมเปลวไฟ เป็นน้องชายของ The Undertaker ในนามว่า Kane ครับ Kane ปรากฏตัวครั้งแรกในแมตช์ Hell in a Cell ปี 97 ระหว่างที่ The Undertaker กำลังปล้ำกับชอนมิชัยไมเคิลโดยออกมากระทืบพี่ชายในบทสมอบกระแตตุ๋ย โดยหลังจากนั้นพี่น้องคู่นี้ก็มีบทบาทร่วมกันเรื่อยมา ตีกันมั่งดีกันมั่ง ก่อนที่ Kane จะถูกจับถอดหน้ากากในปี 2003 และกลับมาดังเปรี้ยงปร้างอีกครั้งหนึ่งตอนที่จับคู่แท็กทีมกับแดเนียลไบรอันในนาม Hell No กิมมิคสุดท้ายของเกรนจาคอบคือการรับบทเป็นมนุษย์ปกติอย่าง Corporate Kane แห่งแก๊ง The Authority ในปี 2013 ครับ โดยปัจจุบันเกรนจาคอบคือนายกเทศมนตรีของน็อกเคาน์ตี้นะครับ ซึ่งได้รับตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ปี 2018 นอกจากนี้เกรนจาคอบยังถูกเชิญเข้าสู่ Hall of Fame ไปแล้วด้วย คือเมื่อปี 2021 Chris Jericho Chris Jericho คือหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ไม่เคยตกยุคตกสมัยเลยนะครับ เนื่องจากพี่โก้คือผู้ที่มักจะสรรสร้างสิ่งใหม่ๆออกมานำเสนอต่อแฟนๆอยู่เรื่อยๆ เลยทำให้ดูสดใหม่อยู่เสมอนะครับ โดยความยอดเยี่ยมตรงนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคมิเลเนียมมาจนถึงยุคโซเชียลมีเดียครองเมืองในปัจจุบันเลยครับ พี่โก้ในลุคขวัญใจชาวร็อก ปรากฏตัวใน WWE ครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมปี 99 โดยออกมาขัดจังหวะระหว่างที่ The Rock กำลังโปรโม ซึ่งเพียงแค่การปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยนะครับ ความเท่และ mic skill ของพี่โก้ก็กลายเป็นที่สนใจของแฟนๆอย่างรวดเร็ว ซึ่งพี่โก้ก็อยู่ในกิมมิคสไตล์นั้นมาจนถึงปี 2005 ก่อนจะออกไปทำงานเพลงเต็มตัวอย่างที่ว้อนมานาน พี่โก้ return กลับมาอีกครั้งในปี 2007 คราวนี้สดใหม่กว่าเดิมเยอะเลยครับ เพราะพี่โก้เปลี่ยนตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้า จากที่เคยไว้ผมยาวก็ตัดสั้น กางเกงที่เคยยาวก็เปลี่ยนมาใส่ขาสั้นด้วย ยามไม่ปล้ำก็ใส่สูทผูกไทพูดน้อยต่อยหนัก สมกับการเป็นนักคิดค้นสิ่งใหม่ๆจริงๆ โดยการกลับมาคราวนี้เนี่ยก็ยังมีการเปิดศึกที่โคตรจะเดือดกับชอนมิชัยไมเคิลเกิดขึ้นด้วยนะครับ ก่อนที่พี่โก้จะออกจากสมาคมไปครั้งในปี 2010 หลังจากนั้นพี่โก้ก็เข้าๆออกๆ WWE อยู่หลายครั้งเลยครับ จนกลับมาแบบจริงจังอีกครั้งในปี 2016 บทบาทที่เป็นไฮไลท์คือการเป็นคู่หูดูโอกับเควินโอเว่นเป็น 2 นักมวยปล้ำมาทำที่สร้างสีสันให้กับศึก RAW ได้ดีมากๆ โดยเอกลักษณ์ของพี่โก้ในช่วงนั้นคือการปรากฏตัวพร้อมผ้าพันคอทำท่าทางยียวนกวนประสาท และสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยคือบัญชี Death Note อย่าง The List of Jericho ครับ Drew McIntyre Drew McIntyre เปิดตัวกับ WWE ในปี 2009 ในฐานะลูกรักของป๋าวินที่มีสมญาว่า The Chosen One นั่นทำให้ดรูคว้าแชมป์อินเตอร์มาครองได้อย่างรวดเร็ว จากการเอาชนะจอห์นมอริสันในศึก TLC ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีนะครับ หลังจากนั้นดรูก็ครองแชมป์เส้นนี้ไว้ได้อย่างยาวนาน ระหว่างนั้นก็เจอกับศัตรูเบอร์เบิ่มๆอย่าง The Undertaker แล้วก็ Kane ด้วย ก่อนจะเสียแชมป์อินเตอร์เส้นนี้ไปให้กับโคฟี่คิงสตัน หลังจากนั้นดรูก็หันมาลุยลีกแท็กทีมบ้างนะครับ โดยการจับคู่กับโคดี้โรสในปี 2010 และแม้ว่าทั้งคู่จะสามารถคว้าแชมป์แท็กทีมมาครองร่วมกันได้เนี่ย แต่หลังจากนั้นอนาคตของดาวรุ่งคู่นี้กลับไม่สดใสซะอย่างนั้น พี่โคดี้นั้นยังไม่เท่าไหร่ครับ แต่ดรูเนี่ยหนักเลย กลายสภาพเป็น jobber เต็มตัวไปเลยครับ โดยหลังจากนั้นก็ถูกจับมารวมก๊วนกับฮีธ สเลเตอร์แล้วก็จินเดอร์มาฮาวในนามแก๊ง jobber 3 ตัวบาท 3MB จากนักมวยปล้ำที่คาดกันว่าน่าจะเป็นอนาคตของสมาคม กลับมาอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดอย่างการเป็น jobber ที่พร้อมนอนให้ชาวบ้านทุกคนซะงั้น กิมมิคคือการออกมาเจ็บตัวแล้วก็ตลกโปกฮาไปวันๆ ก่อนจะถูกสมาคมปล่อยตัวไปในปี 2014 ซึ่งนี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้ดรูตาสว่างครับ ส่งผลให้มีการลงมือปรับปรุงตัวครั้งใหญ่ โดยการสร้างชื่อกับสมาคมอิสระมากมาย ทำให้ถูก WWE เซ็นสัญญากลับมาอีกครั้งในปี 2017 ดรูเวอร์ชั่นใหม่ที่มาในกิมมิค The Scottish Warrior ต้องเริ่มต้นกับ NXT ก่อนนะครับ ซึ่งดรูก็สามารถคว้าแชมป์ NXT มาครองได้1สมัยด้วย โดยหลังจากนั้นก็ถูกเรียกขึ้นมาใช้งานในค่ายหลัก ซึ่งดรูก็ทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับ จากการคว้าแชมป์ tag team ร่วมกับดอล์ฟซิกเลอร์ ก่อนจะกลายเป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble 2020 แล้วต่อยอดด้วยการเอาชนะบร็อกเลสเนอร์คว้าแชมป์ WWE มาครองได้สำเร็จใน WrestleMania ครั้งที่ 36 ทั้งหมดนี้ถือเป็นการเดินทางที่น่าเหลือเชื่อมากๆเลยครับ และนี่คือนักมวยปล้ำที่มีกิมมิคนับไม่ถ้วน มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ นึกถึงนักมวยปล้ำคนไหนที่กิมมิคเพียบอีกไงก็คอมเมนต์ชื่อของพวกเขาไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะรอดูว่ากิมมิคเยอะจริงไหม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ